ภารกิจมื้อนี้ลูกค้าโทรหาโหลโหลโหล ไอ้ต่อพงมาเอายางไปรีดเครปให้แหน่ว่าซั่น ข้อยก็เลยบอกลูกค้าว่าถ่าจักคราวแหน่เด้อ ข้อยถ่ายคลิปเรียวอยู่ เฮ้ย ยากแต่นำแนวเดียวเนาะ แต่ละมื้อแต่ละเว็นก็ได้ ตาหน่ายเนาะพี่น้อง วางโทรศัพท์ถิ่มขากล้องไว้ เอางานหลักเฮาก่อนซั้นแหล้วบัดนี้ อาชีพเสริมพักไว้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ฮ้องเอิ้นลูกศิษย์ข้อยชื่อเด็กชายกัน กัน กัน พาน้าไปเอายางแหน่หำ ก็หลานชายข้อยนี่ล่ะ มันบ่มีเวียกมีงานหยังดอก ก็เลยใช้มันไปนำ ใช้ไปถ่ายคลิปให้ซั้นดอกหวา เหยียบรถอีเขียวด่วนจี๋ไปรษณีย์จ๋า ตรงไปป่ายางซะแล้ว ก่อนสิฮอดป่ายางมันก็สิผ่านร้านค้ายายไมก่อนเนาะพี่น้อง ไปใช้หนี้ก่อนแล้วบัดนี้ เซ็นบักสองเซาลาวไว้ตั้งแต่เดือนที่แล้ว ข้อยเพิ่งมีเงินจ่ายพี่น้อง ถ้าข้อยมีเงินข้อยสิมาย่างป้วนเปี้ยนอยู่ร้านลาวโลดดอก แต่ถ้ามื้อใดบ่มีเงินนี่ ข้อยสิหายเงียบไปเลยเด้ จนยายถามหาพุ้นล่ะว่า คือบ่ค่อยเห็นหน้าน้อ เอาบัดนี้ เดินทางต่อพี่น้อง เดี๋ยวลูกค้าเพิ่นสิถ่าโดนเนาะ มาฮอดจอดถึงป่ายางแล้วบัดนี้ ข้อยถามลูกค้าว่า ถ่าโดนบ่อ้าย จั่งใดลูกค้าตอบข้อยว่า อย่าหาทำ ว่าซั่น เฮ้ย เจ้าก็เว้าคือเนาะ นั่งถ่ายังบ่พอ 15 นาทีอยู่ เอา ฟ้าวยกยางขึ้นรถละแหม ยืนหำแข็งเฮ็ดหยัง เอา ฟ้าวๆ ข้อยสิฟ้าวไปเฮ็ดคลิปเรียว <laughs> โอ้ย ยากนำคลิปเรียวเนาะข้อยก็ได้ ระหว่างทางก็เห็นท้องฟ้ามันงามเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยบอกลูกศิษย์มือเอกของข้อย ถ่ายบรรยากาศท้องฟ้างามๆ ให้พี่น้องได้เบิ่งแหน่ อันใดพี่น้อง ฝีมือลูกศิษย์ข้อย ข้อยสอนเองกับมือเลยเด้หมอนี่ พอเอายางลงรถ ปั่นยางรีดเครปเสร็จเรียบร้อย พี่น้องหลายคนอาจสงสัยว่าไสละภาพที่เอายางลง คือบ่เห็นว่าซั่น ข้อยก็หาคลิปในโทรศัพท์บ่มีคือกันพี่น้อง ข้อยก็งงคือกัน ข้อยก็เลยไปถามลูกศิษย์ หำ ได้ถ่ายคลิปตอนขนยางลงบ่นี่ รู้บ่มันว่าจั่งใด ได้ถ่ายอยู่ แต่ลืมกดบันทึกวิดีโอพะนะ เอ้า ข้อยงึดหัวสิแตก เฮ็ดแบบนี้ก็ได้ติ มีหนำซ้ำมันบอกข้อยว่า อยากกินหมูกระทะ น้าต่อเลี้ยงหมูกระทะแหน่ ว่าซั่น โพดโพบักโมบักแตง อยากกินหมูกระทะว่าติ ได้อยู่ แต่ต้องมีข้อแม้ซั้นแหล้ว ล้างรถให้น้าก่อนจั่งสิเลี้ยง เดี๋ยวสิเลี้ยงจักโล 2 โลดอก ห้วย เพิ่นก็ฟ้าวเอิ้นน้องเพิ่นมาล้างนำซั้นแหล้ว น้องชายเพิ่นชื่อเด็กชายไก่เนาะ มาล้างซอยกันมันจั่งได้กินเร็วเพิ่นว่า คันว่าของฟรีนี่เฮ็ดไวตั๊วเด็กน้อยซุมนี่ พอล้างรถเสร็จแล้วข้อยก็มาตรวจงานซั้นแหล้วบัดนี้ มันล้างได้เรื่องบ่ เบิ่งความสะอาดสะอ้านซั้นตั๊ว มันเป็นตาเลี้ยงบ่หมูกระทะเด็กน้อยซุมนี่ โอ้ ก็โอเคอยู่เนาะ ก็ถือว่าค่อนข้างพอใจ ถือว่าพอใช้ได้ เดี๋ยวก็สิพาเด็กน้อยซุมขี้กระตือกนี่ไปซื้อหมูกระทะซั้นแหล้วบัดนี้ เฮาเลี้ยงแล้ว เฮาก็ยังได้พาไปซื้ออีกอยู่ งึดหลาย เบิ่งหน้าข้อยพี่น้อง เครียดซั้นแหล้ว สิได้เสียเงิน ต่างกันกับสองอ้ายนี่เนาะ มึงมันหัวแตหัวแตนอยู่พี่น้อง พอใจหลาย สิได้กินหมูกระทะฟรี เอา มาฮอดร้านหมูกระทะแล้วบัดนี้ มันก็ยังบ่พากันเซาหัวอยู่ คือสิทรงพอใจหลายเนาะ ลูกสาวหล่าข้อยน้องมาเชอร์เพิ่งนอนตื่น ก็งงๆ งงๆ อยู่พี่น้อง ลาวก็สิงงอยู่ คือมาอยู่นี่ได้จั่งใด เมียข้อยเพิ่นก็มานำเนาะ มาดูแลความเรียบร้อย อ้าว ฟ้าวๆ ตักฟ้าวหยิบ เอาพออิ่มเด้อ เอาจักโล 2 โลก็พอแล้วล่ะ ก็มีแต่แนวแซ่บๆ เนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าสิเป็นหมูสามชั้น ปลาหมอก ปลาหมึก ฮอทดอก ฮอทดอก มีครบซุอย่างเอาโลดพี่น้อง พุ้น แม่ค้าเพิ่นก็เฮ็ดหน้าเปิ้นเวินอยู่พุ้น แม่ค้าบอกว่า 9 โลอ้ายว่าซั่น โลละ 135 บาท เป็นเงิน 1,215 บาท ป๊าด เอากูแล้ว เอากูแล้ว เฮ็ดเส้นกูแล้วเด็กน้อยซุมนี่ ซุมขี้กระตือกเอ้ย เกินงบคักบ่บัดนี้ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง มันเอาหลายจนยกบ่ขึ้น บอกให้เอาโล 2 โล ซัดไป 9 โล โอ้ย คุ้มค่าล้างรถคักเนาะ เมียข้อยก็เพิ่งนึกได้ว่าบ้านเฮาบ่มีเตาเด้อว่าซั่น ไปซื้อเตาก่อน เอ้า ยากนำเตาอีกแล้วบัดนี้ มันเป็นวันจ่ายหรือวันหยังน้อมื้อนี้น้อ เงินคือออกจากถุงดีแท้ เอ้า ได้เตาแล้วก็เมือบ้านเฮาบัดนี้ กว่าสิถึงบ้านก็ค่ำมืดตื่นตา โอ้ย หน้าหนาวนี่มันค่ำไวเนาะพี่น้องเนาะ เป็นคนดังอีกแล้ว เป็นคนดังอีกแล้วพี่น้อง โอ้ย ข้อยได้เป็นคนดังอีกแล้วบัดนี้ พุ้นพี่น้อง เทเนื้อหมูลงก็ได้สองหม้อพุ้นเด้อพี่น้อง 9 โล ผู้ใดว่ามันน้อยมื้อเหิง น้ำจิ้มรสเด็ดก็เทใส่ถ้วยพร้อมจะบรรเลงแล้วบัดนี้ ก็ซื้อมาหลายโพดโพดอก ก็คือสิบ่ได้กินสองสามคนดอกเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิได้โทรเอิ้นหมู่เอิ้นพวกมากินนำซะแล้วบัดนี้ แย่งกันกินเนาะครับเนาะ มันจั่งสิแซ่บ พี่น้องว่าบ่ กินหมูกระทะก็คุยกันไปนำซะแล้ว พุ้นๆ สองหนุ่ม เด็กชายกันกับเด็กชายไก่ บ่เว้านำไผ สงสัยเพิ่นล้างรถเมื่อยเนาะพี่น้องเนาะ เสียพลังงานหลายเลยหิวคัก ข้อยเบิ่งทุกคนก็คือสิแซ่บหลายอยู่ดอกพี่น้อง เหลือแต่ข้อยนี่ล่ะบ่เจริญอาหาร เพราะว่าข้อยลืมซื้อแนวมาจวดนำ